สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปานะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เดือน มิถุนายนนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บลิ้นจี่ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับปี หกห้า นี้นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี มา ตัดแต่งกิ่งเพื่อรอ การติดดอกออกผลในปีหกหกนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมา ตัดแต่งกิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ว่าวันนี้ ตัดยังไงแต่งยังไงนะครับผม ซึ่งก็ผมก็พยายามจะตัด ตรงกลางให้มัน โล่งนะครับท่านผู้ชม ยังไงเดี๋ยวเรามาดู การตัดแต่งกิ่งกันเลยนะครับผม ก็ตัด ตรงที่มันไกลๆให้มัน มาใกล้ๆนะครับผม เราก็จะ เก็บได้ถึงนะครับ โอ้ยมีด นี่นะครับท่านผู้ชม ตกแต่งมันก็จะเป็น ทรงแบบนี้นะครับ ก็พยายามแต่งข้างในให้มัน โล่งนะครับท่านผู้ชม ตรงกลางโล่งๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ตัดแต่ง ลงเป็นบางต้นนะท่านผู้ชม ก็ถ้าตก ตกแต่งหมดก็ คงหลายวันนะครับ ยังไงที่ผมแต่งลงมาผมก็จะ ตัดกองนะครับผมก็จะเอา ฟืนออกมานะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามี พื้นที่ก็นำใบอะไรไป ทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับแต่ว่าผม ไม่ทำนะครับผมสำหรับผมแล้วผมก็จะเอาไว้ ช่วงที่มัน ดอกนะครับผมก็จะเอา ลมควันนะครับ ตัดลงมาก็ต้องเก็บเศษมันเองนะครับท่านผู้ชม ก็ เหนื่อยอยู่นะครับ เหนื่อยก็ต้องทำนะครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยไหลลง ลื่น ตอนนี้ผมก็ได้ ตัดมาเป็น ไว้เป็นจุดเป็นจุดเป็นกองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ พอถึงเวลา ผมก็จะเผานะครับผม ได้เก็บเป็นกองไว้เป็นกองนะท่านผู้ชมบางกองก็ถ้าทันผมก็จะ เผาบางกองถ้าไม่ทันผมก็จะเอาไว้ ช่วงหน้าฝนนะครับผม ยังไง ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะ จากกัน ก็ลาด้วยภาพการ เผาเศษใบที่ผมได้ ตัดแต่งลงมานะครับก็ได้เสร็จสิ้น การทำคลิป การตกแต่งลิ้นจี่การ เก็บเกี่ยวลิ้นจี่ในปี หกห้าเรียบร้อยนะครับผมยังไงก็เจอ กันปีหกหกปีต่อไปนะครับส่วนของผมก็ประมาณเดือน กลางเดือนตุลานี้ผมก็จะ ควานต้นก็ถึงหน้าหนาวก็ ออกใบ เริ่มออกแตกดอกแตกใบนะครับผม แตกผลในปีหกหกต่อไปนะครับผม ยังไงผมก็มา เผาเศษที่ผมได้เก็บกองไว้นะครับผมลากันไปด้วยเศษที่ผมเผาเลยนะครับผม